เป็นไงบ้างอาการทางจิตหลังจากไป
ค่ะ
ถวายสังฆทานครูบาอาจารย์มาแล้ว
ค่ะอาการทางจิตก็ ก็ดีนะคะท่านอาจารย์อาอาการทางจิตก็ เอ่อในสมาธิก็นั่งสมาธิแล้วรู้สึกเหมือนมีอินทรีย์มีพละกำลังในการนั่งสมาธิ
อ่ารู้สึกแสดงว่ายังลังเลสงสัย
ค่ะ อ๋อพูดติดค่ะ
ต้องฟันธงเลย
<laughs>
เออ
ค่ะก็
รู้สึกนี่เสร็จแล้วลังเลสงสัย
ก็เอ่อ มีความ มีความเข้มแข็งในสมาธิมีความ มีอินทรีย์มีพละกำลังในการนั่งแล้วก็รู้สึก ที่ลมที่ปลายจมูกเขา
รู้สึกอีกแล้ว
ก็ติดกราบสาธุนะคะ
ต้องต้องเอาออกให้หมดนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าพวกนี้จะเข้ามานิวรณ์ห้าจะเข้ามา
ค่ะท่านอาจารย์
พอท่านใช้คำผิด โดยบทพยัญชนะพวกนี้นิวรณ์มาเลย เขาจะแทรกเลย
ค่ะสาธุ
พอแทรกพอท่านเดินมรรคเนี่ยรู้สึกจะคอยอยู่ในตัณหาที่คอยกระซิบเลย
อ๋อกราบ
แต่พวกนี้ก็จะบังคับให้ท่านรู้สึกรู้สึกรู้สึกเป็นไปตามที่ต้องการ เช่นทำให้กายเบาจิตเบา
อ๋อ
ทำให้รู้สึกโล่งโปร่งสบายความรู้สึกมันไปแล้วไง นะที่ท่านกำหนดที่ท่านเดินมรรคเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องใช้บทพยัญชนะให้เหมาะสม
อืม ค่ะ
และก็ถูกต้องตามพระวินัยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องแก้ไข
ค่ะ
ต้องแก้ไขอย่าอย่าให้เกิดตรงนี้เข้ามาเพราะก็จะแทรก โดยไม่รู้ตัว เพราะมันจะเกิดสัญญาใช่ไหมสัญญาก็มาแทรกอีก แล้วก็จะเดินตามสัญญา สัญญาก็จะให้รู้สึกอยู่เรื่อยๆ นะนิวรณ์ห้าก็จะมาอยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเหตุที่ท่าน นิดาโดนตัดกำลังไปเรื่อยเพราะฉะนั้นเขายิ่งมามากเท่าไหร่กำลังก็จะอ่อนลงอ่อนลงอ่อนลง แต่ถ้าท่านเดินมรรควิธีเทียงธรรมและถูกต้องตามพระวินัยขององค์ไปเรื่อยไปเรื่อยก็จะแข็งแรง ใช่ไหมอินทรีย์อินทรีย์ห้าพละห้าก็จะมีกำลังสูงขึ้นคือนิวรณ์ห้าจะอ่อนกำลังลงเรื่อยๆเป็นการต่อสู้กันอย่างนี้แหละ ด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรมของพระองค์ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นกิเลสเขาก็จะ เอาพวกนิวรณ์ห้ามาถล่ม เอาราคะโทสะโมหะมาถล่ม เอาตัณหาที่คอยกระซิบ ใช่ไหมทำให้ท่านเกิดความประมาทความกลัวความตื่นเต้นความอยาก คอยมาถล่มอยู่ตลอด เพื่อให้ท่านอ่อนกำลังลงอ่อนกำลัง และไม่ให้แผ่เมตตา
อืม
ให้แผ่ให้น้อยที่สุดใช่ไหมอันนี้คือเหตุเขาเพราะนั้นเมื่อท่านรู้ความจริงแบบนี้ก็ต้องใช้บทพยัญชนะให้ถูกอันไหนไม่ไม่ถูกปุ๊บละทิ้ง
ค่ะ
อันไหนถูกต้องทรงจำ เข้าใจอย่างท่านบุญธิดา
อืม น้อมกับอนุโมทนาสาธุค่ะ
อ่า
เข้าใจค่ะ ท่านอาจารย์คะ
อ่า
ช่วงเนี้ยข้าพเจ้า เป็นทั้งอาทิตย์เลยค่ะ มีอาการเวียนหัวปวดหัวสลับกันทั้งวันเลยอ่ะ หลังจากที่ไป
อืม
ถวายสังฆทานแล้วก็ยังมีอาการเวียนหัว ปวดหัวอยู่ค่ะ
ดู
กราบสาธุค่ะ
อ่าแล้วตรง ตรงนี้ท่านได้ไปหาทางการแพทย์เขาว่ายังไงล่ะ
เอ่อ ไม่ได้ไปค่ะ โควิดด้วย
อ๋อยังไม่ไป
ค่ะก็
อ๋อยังไม่ได้ไป
เขามาทำให้ข้าพเจ้ากลัว เพราะว่ากลัวเป็นโรคเก่าอะไรอย่างเงี้ย กำเริบประมาณเนี้ยค่ะ เพราะว่าเคยเคยป่วยเป็นโรคเส้นเลือดในสมองมันตีบอะไรเงี้ย
อ๋อครับ
ก็
อ่าเที่ยวนี้ไม่เป็นไม่มีเป็นไร
กราบ
ไม่ต้องกลัวก็ทำต่อไป
ค่ะ
มันมั่นคงในพระองค์ นะอันนี้ก็เป็นสัญญาที่เขาเกิดขึ้นท่านก็ไม่ต้องกลัวดับอย่างเดียว ดับประสาทด้วยมรรควิธีที่ของธรรม นะครับ เป็นสภาวะที่ เรื่องของกรรมเก่า ก็ไม่ต้องไปสนใจเขาเป็นเรื่องกรรมเก่าท่านทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็หายไปเองหายโดยไม่รู้เขาไปไหนแล้ว
อืม อืม
นะครับ ก็ไม่ต้องกลัวก็ทำต่อไป อะไรที่ถูกต้องก็ทำไปอะไรที่ผิดก็ละทิ้ง เรารู้แล้วมรรควิธีของพระองค์ดีเลิศ แล้วก็นำอัญเชิญมาใช้ให้ตลอด และระหว่างวัน ให้มีสัมปชัญญะอยู่ตลอด นะครับ ในการเดินมรรคก็จะต้องอาศัยซึ่งกันและกัน อาศัยความเพียรเห็นไหมอาศัยอะไรสัมมาทิฏฐิ อาศัยอะไรสัมมาสังกัปปะ ดังนั้นถ้าสัมมาทิฏฐิผิดนั่นคือความเห็นผิด เพียงผิดเพียงนิดเดียวเดินบทพยัญชนะก็ไปแล้ว นะครับนี่คือมิจฉาทิฏฐิทันที ก็คือความเข้าใจผิดความเห็นผิดนั่นแหละความรู้ที่ผิด ใช่ไหมก็คืออะไรวิตกวิจารณ์ที่มาอยู่เนี่ยเหมือนที่ท่านกล่าว รู้สึกลงไป คาดว่าน่าจะมันเป็นความเห็นหมดมันก็คืออะไรวิตกวิจารณ์ วิตกวิจารณ์คืออะไรคือสภาวะที่อยู่กับเหตุที่เรียกว่าสัตว์เขาอยู่ด้วยกัน แต่วิตกวิจารณ์เป็นความอัศจรรย์ในจิตของพระองค์สัญญาก็เป็นความอัศจรรย์ในจิตเวทนาก็เป็นความอัศจรรย์ในจิตเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นครูบาอาจารย์และก็เป็นความอัศจรรย์อยู่ แต่ไม่ใช่เหตุที่ว่าสัตว์ นะเป็นเส้นทางเป็นการเดินมรรคที่พระองค์กำลังบอกให้รู้ว่าการเดินมรรคต้องใช้สัญญาก็คือสัจจะสัญญาเรียนทางพระองค์ แต่ยึดสัญญาไม่ได้พระองค์ก็มีให้ดับสัญญา นะครับไม่ได้ให้ยึดสัญญา เห็นไหมครับเวทนาก็ต้องรู้ในเวทนาสามเห็นไหมธรรมถึงจะไหลไปสู่ธรรม ถ้าท่านไม่เข้าใจในเวทนาสามธรรมก็จะไม่ไหลไปมรรควิธีก็จะผิด เห็นไหมวิตกก็จะทำหน้าที่อยู่ตลอดเวลา ถ้าไม่มีวิตกแล้วถามว่าท่านจะดับได้ยังไง ก็พระองค์สั่งรับสั่งให้ดับวิตกวิจาร จึงต้องมีวิตกวิจารตลอด แม้บรรลุก็ยังมีวิตกวิจาร เห็นไหมครับก็จะต้องอยู่กับวิตกวิจาร แต่ต้องเข้าใจแล้วก็ดับต่อเนื่อง นะครับนี่เป็นอนุศาสนีปฏิหารที่ เจอทุกท่านต้องปฏิบัติและก็ผ่านไปให้ได้ เพราะฉะนั้นในสภาวะที่พระองค์ทรงตรัสเรื่องของ สัมปชัญญะ จึงไม่มีสัญญาที่พระองค์ทรงตรัสแต่จริงๆมีไหมมีอยู่ จริงๆสัญญามีอยู่แต่พระองค์ไม่ตัดให้รู้ไม่ตัดให้ให้เข้ามาในระบบของสัมปชัญญะ นะครับ พระองค์ไม่ตัดไว้ตัดแค่เวทนา ใช่ไหมวิตก แล้วก็ปัญญาพระองค์ให้ทรงให้ใช้ปัญญาไปจัดการ ถ้าท่านท่านถ้าท่านใช้ปัญญาตรงเนี้ยถูก สัมมาทิฏฐิจะถูก ใช่ไหมถ้าสัมมาทิฏฐิผิด นั่นคือความเห็นความเข้าใจ คลาดเคลื่อนหลุดหมดแล้ว เพราะนั้นจะไม่ทราบชัดในเวทนาสาม จะไม่ทราบชัดในวิตก เห็นไหมเพียงเพียงมิจฉาทิฏฐินิดเดียวเองนะไปหมดเลย ต่อให้มิจฉาทิฏฐิถูกแต่ดับผัสสะผิดก็ไปอีก เห็นไหมเป็นมิจฉาสังกัปปะไม่ใช่สัมมาสังกัปปะคือไม่ไว้ที่ปลายจมูกไว้เป็นเลื่อยเฉื่อย ดับเป็นนกแก้วนกขุนทอง ไม่เข้าใจในการดับว่าต้องต่อเนื่องและต้องแผ่เมตตา เห็นไหม ต้องเข้าสู่ระบบ ปฏิจจสมุปบาทเพราะนั้นเพ่งก็จะเพ่งผิดไปด้วยเพียรก็เพียรผิดไปด้วย เห็นไหมเพียงมิจฉานะองค์มิจฉาขึ้นมาไหลเรียบร้อยองค์ใดองค์หนึ่ง และในมิจฉาเนี่ยตรงเนี้ย ก็โยงถึงแปดองค์ ไม่ใช่องค์เดียวเพราะอะไรเพราะถ้าปัญญาเขานำปัญญาเขาแข็งแกร่งสมาธิท่านก็แข็งแกร่งไปด้วย ศีลท่านก็บริสุทธิ์ไปด้วย เห็นไหมครับ ไม่ใช่ว่าแค่สององค์นี้เองเหรอก็พระองค์ก็ตรัสไว้ศีลสมาธิปัญญา แต่ผู้ที่เดินมาตรงนี้เมื่อเข้าใจแล้ว ใช้ศีลนำก่อนปุถุชนจะใช้ศีลนำก่อนโดยการรักษาศีล และเมื่อมาเดินมรรคเมื่อไหร่ถึงใช้ปัญญานำเห็นไหมศีลสมาธิปัญญาเพราะนั้นจึงมาใช้ปัญญานำเมื่อปัญญาเขาดีถูกต้องสมาธิจะแข็งแกร่ง เห็นไหม พอเข้าใจยังท่าน
ค่ะ เข้าใจค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุค่ะ
เพราะนั้นก็ต้องมาทำความเข้าใจให้ถูกต้องเมื่อเข้าใจถูก เข้าใจถูกแล้วก็คือความเห็นจะถูกต้องด้วย เมื่อความเห็นถูกต้องก็ต้องระวังเมื่อระวังปุ๊บก็จะเกิด สภาวะที่เป็นสัมปชัญญะ เห็นไหมครับ นั่นเวทนาที่เกิดท่านขึ้นท่านก็จะทราบชัดโดยอัตโนมัติเพราะมีความระวัง นั่นก็คืออะไรสำรวมอินทรีย์นั่นก็คืออะไรความไม่ประมาท นั่นก็คืออะไรไม่เชื่อตัณหาที่คอยกระซิบนะ เห็นไหมเพราะฉะนั้นนั่นก็คือความตื่นเต้นหรือความอยากมันจะถูกตัดไปเรื่อยๆดับไปเรื่อยๆ ด้วยความเห็นที่ถูกต้อง เห็นไหมครับองค์ใหญ่เลยองค์ปัญญาเนี่ย อันถ้าไม่มีองค์ปัญญาแล้วจะไปส่งต่อให้กับ องค์สัมโพชฌงค์เจ็ดไม่ได้ นะครับทุกอย่างจะ เข้าเป็นระบบเดียวกันหมดนะไม่ไม่ใช่ว่า องค์ใดองค์หนึ่งเกิดไปมั่วไม่ได้เพราะนั้นเขาต้องเกิดมาเป็นลำดับลำดับ จากองค์ อิทธิปัจจยธรรมสามเจ็ดมาจากอิทธิบาทสี่ก่อนเห็นไหม ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆไม่มีอิทธิบาทสี่แล้วปฏิบัติได้ไม่ได้ ต้องมีก่อน นะครับในสภาวะของอิทธิบาทสี่ ในสภาวะของ อิทธิบาทสี่แล้วมีอะไรอีกจำได้ไหม
สัมมัปปธานสี่
ในองค์โพธิปัจจยธรรมสามเจ็ด
เอ่อ สัมมัปปธานสี่ค่ะ
อ่าสาธุเมื่อมีสัมมาประธานสี่แล้วมีอะไรอีก
เอ่ออินทรีย์ห้าพละห้า
อินทรีย์ห้าสาธุพละห้ามีไหม
มีค่ะ
อ่าเพราะนั้นในสภาวะก็ต้องมี อินทรีย์ ห้าพละห้าอยู่คู่กันถือเป็นกิจอันเดียวกันทำงานร่วมกัน
อืม
อ่าพวกตัดย่อๆไว้เป็นอินทรีย์ห้าแต่จริงๆก็คือ พละห้าอยู่ด้วยกันนั่นแหละเป็นองค์กำลัง นะครับ แล้วมีอะไรอีก
สติปัฏฐานสี่หรือเปล่า
เพราะนั้นสติปัฏฐานสี่ก็จะเป็นองค์สุดท้ายพระองค์จึงเรียกว่าอมตะธรรม
ค่ะ
นะครับก่อนที่จะมีสติปัฏฐานสี่ก็ต้องเดินมรรคด้วยอริยมรรคมีองค์แปดที่มีศีลสมาธิปัญญาเนี่ยแหละอยู่ในองค์
อ๋อ ค่ะ
นะครับแล้วก็มีองค์โพชฌงค์เจ็ดพระองค์จึงตัดเรื่องขององค์โพชฌงค์เจ็ดเนี่ยซึ่งจะไปอยู่ที่อุเบกขาสัมโพชฌงค์เพราะนั้นองค์โพชฌงค์ไม่ได้เป็นองค์ที่ทำให้บรรลุธรรมนะ เข้าใจกันผิดทั้งระบบ เพราะว่าเพียงแต่ว่าไปอยู่ที่อุเบกขาสัมโพชฌงค์ นะไปอยู่ที่อุเบกขาเพราะฉะนั้นทุกท่านทำกันเนี่ยปฏิบัติกันเนี่ย ก็เพื่อมาอยู่ที่อุเบกขา ถ้าท่านไม่ไปอยู่ที่อุเบกขาเหมือนเมื่อวาน ถ้าท่านไม่อยู่ที่อุเบกขาสัมอาปาโมทย์ ก็ไม่ไม่สามารถจัดการนิวรณ์ห้าได้เห็นไหม ถึงบอกว่าไม่ต้องกลัว ท่านไปอยู่ในสภาวะการเดินมรรค ต่อให้ท่านไม่มีอินทรีย์ไปอยู่ในวงล้อมของพระอรหันต์ยังไงท่านก็ต้องเข้าไปได้ ก็อยู่ได้ นะครับอินทรีย์ก็ต้องรวมจนได้แหละ นะครับเพราะฉะนั้นไปตรงนั้นก็อินทรีย์ก็จะกลับมาได้ โดย บุญบารมีของครูบาอาจารย์ที่มีห้อมล้อมอยู่พระอรหันต์ห้อมล้อมต้องสี่พระองค์ จะไม่มีได้ไงจะต้องมี นะครับอินทรีย์ต้องมีแน่นอน นะครับ เพราะฉะนั้นพอตรงนี้เขารวมกันเป็นหนึ่ง ถึงจะเข้าสู่ นัยยะที่หนึ่งนัยยะที่สองเห็นไหม นิโรธนัยยะที่หนึ่งนิโรธนัยยะที่สองจนกระทั่งนิโรธนัยยะที่สาม เป็นลำดับลำดับ ไม่ใช่อยู่ดีกระโดดข้ามขั้นหนึ่งยังไม่ไปเลย ยังไม่รู้จักอุเบกขาปราโมทย์ไปอุเบกขาสัมโพชฌงค์แล้ว เห็นไหมครูบาอาจารย์ทั่วไปที่เข้าใจกันก็ไปอย่างนั้นกันหมด แล้วก็ยังไม่เข้าสู่นัยยะที่สามเลยทุกขมินีปฏิปทาทางดำเนินให้ถึงการดับทุกข์โดยไม่มีเหลือเพราะฉะนั้นทุกข์มันก็จะกลับมาอีก ครูบาอาจารย์ที่สอนทั่วๆไป ก็จะกลับมาอีกแล้ว ใช่ไหมครับเพราะไม่รู้จักทุกขมินีปฏิปทาทางดำเนินให้ถึงการดับทุกข์โดยไม่มีเหลือ เมื่อไม่รู้จักเขาไม่เข้าใจไม่รู้จะทำยังไงให้เกิด สิ่งเหล่านี้จึงเป็นของปลอมตลอดกาลกับผู้ที่ไม่รู้มรรควิธี จึงได้แต่ของปลอมไป เพราะฉะนั้นเมื่อเขาปฏิบัติไป พวกนี้ก็จะไม่เข้าใจในธรรมพระองค์จึงไม่สามารถเข้าสู่ระบบ สมถนิยามระบบความถูกต้องได้ สัพปริสภูมิ ดังนั้นทำเท่าไหร่ทำเท่าไหร่มันก็วนกลับมาที่เดิม ไม่ได้มาสงบระงับปานีเป็นธรรมชาติไม่กระเสือกกระสนไม่ทุรนทุราย เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่เข้าสู่ระบบที่พระองค์ทรงตรัสสัพปริสภูมิ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นภูมิระบบแห่งความถูกต้องก็เข้าไม่ได้ สมตนิยาม สัพปริสภูมิ เห็นไหมเข้าไม่ได้เลยภูมิแห่งความถูกต้องภูมิของสัตบุรุษหมดสิ้น เห็นไหมเมื่อไม่มีองค์นำของจักรสี่ และองค์ธรรมพระโสดาบันจนถึงพระอรหันต์ ก็ไม่รู้จะไปยังไงเห็นไหมครับ นี่ก็ ท่านก็มีบุญตรงนี้ที่เข้ามาสู่ระบบ นะครับจึงสามารถ พบครูบาอาจารย์นะครับเมื่อเมื่อเข้ามาแล้วก็เดินมรรคให้ถูกต้องนะครับ บุญที่ริบหรี่เต็มทีจะหมด แทบจะไม่เหลือ เติมบุญแล้วท่านก็จะเดินมรรคต่อได้อย่างสบายก็อย่าประมาท ดังนั้นตรงนี้เมื่อมีกำลังแล้วก็เหมือนเติมน้ำมันเต็มถังหรือมีเงินในกระเป๋า จะซื้อบ้านอีกหลังหนึ่งสองหลังก็ได้ นะครับในที่นี้ก็เหมือนกับ บรรลุพระโสดาปัตติผลพระสกทาคามีผลพระอนาคามีผลก็เหลือพระ อรหัตผลนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเหมือนมีเงินแล้วเดินมรรควิธีได้ละ เก็บเงินเก็บเงินก็ เงินได้ระดับหนึ่งก็ไปซื้อบ้าน ขับรถไปซื้อได้ใช่ไหมมีอุปกรณ์เรียบร้อยพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง ก็สร้างบ้านกันไปสร้างบ้านกันไปโดยใช้เงินสร้างก็โดยมรรควิธีของพระองค์นั่นแหละ นะครับ พอเขาเต็มรอบแห่งการเจริญของเขา เขาก็จะได้ทำของเขา นะครับ นั้นอินทรีย์ก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นก็ อย่าประมาทแล้วก็อย่าเกียจค้านเนาะ สร้างความเพียรให้ต่อเนื่องไว้ พอเข้าใจไหมท่านบุญธิดา
น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเข้าใจเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นการเดินมรรค ก็ต้องเดินให้ถูกต้องและครูบาอาจารย์พูดอะไรก็จะ พยายามปฏิบัติตามให้ สูงสุด นะครับก็จะได้ผลกับตัวท่านเอง นะครับ อย่าอย่าเฉยแฉะ เฉยแฉะไปเรื่อยมันก็เหมือนมรรควิธีมันจะค่อยๆเฉอะแฉะเฉอะแฉะไปกำลังก็จะอ่อนไป การที่ครูบาอาจารย์มอบอะไรให้ทำแล้วสั่งให้ทำอะไรอันนั้นเป็นเรื่องดี นะรีบทำรีบทำก็จะได้ได้ผลนะครับอะไรไม่เข้าใจก็ถามครูบาอาจารย์ถามด้วยปัญญา นะดับ ทุกอย่างต้องดับก่อน ถึงจะเกิดสมาธิมีการกำหนด สมาธิทุกครั้งในการที่จะพูดในการที่จะฟัง ในการที่จะอ่านพระสูตรในการที่จะเขียน การที่จะตอบ ไม่ใช่ทะลุกลางป้องเนาะ เพราะฉะนั้นมรรควิธีก็ต้องทำให้ถูกต้องตามที่พระองค์ทรงตรัส ก็ผลก็จะได้กับตัวท่านเอง นะ เอาละวันนี้มีคำถามเพิ่มเติมไหม
ไม่มีแล้วค่ะท่านอาจารย์ ค่ะ
สาธุนะก็
น้อมกราบอนุโมทนาสาธุค่ะ
เอาละถ้าไม่มีอะไรก็ต้อง ขออนุญาตใช้เวลากับท่านบุญธิดาสิริโภไคยผู้ที่มีบุญเต็มแล้ว เติมจนเต็มแล้วก็เดินมรรค ไปถึงที่สุดแห่งทุกข์ เข้าใจยัง
เข้าใจค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุท่านอาจารย์กราบแทบเท้าท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
สาธุครับสวัสดีครับสาธุ
ครับสวัสดีค่ะ